สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Family Bike Shop อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะฮะวันนี้เราก็มาทำคลิปรีวิวสินค้ากันสักนิดหน่อยนะฮะอ่าวันนี้นะสินค้าที่ผมจะเลือกมารีวิวนะก็คือเจ้าตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าแฮนด์ KT Bar กันว่ามันคืออะไรมันคือแฮนด์ทรงไหนนะครับแล้วมันมีต้นกำเนิดมายังไงไปดู โอเคครับเจ้าแฮนด์ KT Bar นะครับหรือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่าเจ้าแฮนด์ KT Bar มันมีความพิเศษยังไงนะซึ่งตัวนี้นะครับมันไม่ใช่สินค้า Nitto แบบในแคตตาล็อกนะมันไม่ใช่มันเป็นสินค้าพิเศษนะครับเป็นรุ่น collab นะระหว่างร้าน Crumbwork นะครับกับตัว Nitto เนี่ยเขาร่วมงานกันออกแบบนะครับซึ่งดีไซน์เนี้ยก็จะเป็นดีไซน์ที่ Crumbwork เขาออกแบบนะอ่ะซึ่งพวกนี้มันจะหาซื้อยากนิดนึงนะครับผมถ้าอยู่ในญี่ปุ่นก็ต้องซื้อกับทาง Crumb หรือว่าทางแบรนด์ของ Crumb ก็คือ Magic Component นะครับผมหรือถ้าที่ไทยนะครับทางเราก็มีขายเหมือนกันนะครับผมราคาจำหน่ายอยู่แค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับไม่แค่นะก็ถือว่าแพงกว่าแฮนด์ปกตินะแต่ว่ามาเรามาดูกันดีกว่าว่าความพิเศษแล้วก็ความเจ๋งของเจ้าแฮนด์ KT Bar เนี่ยมันอยู่ที่อะไรทำไมคนถึงชอบและนิยมกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับแฮนด์ลักษณะนี้เนี่ยคือเป็นแฮนด์ ยกนะครับยกเตี้ยๆไม่ได้ยกสูงนะครับแล้วก็บวกกับ back sweep ที่หักเข้าหาตัวค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าไม่เยอะเท่ากับแฮนด์สไตล์พ่อบ้านนะคือเยอะแบบ กลางๆไม่ได้เยอะมากนะครับซึ่งข้อดีคืออะไรนะครับข้อดีคือความสบายนะที่บอกเลยว่า จบทุกปัญหาจริงๆเพราะว่าเราไม่ต้องก้มไม่ต้องเอื้อมนะครับตัวนี้นะแล้วก็ลุคของมันเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับใส่กับรถอะไรก็ค่อนข้างเข้ากันนะก็อย่างพวกล้อเล็กมินิเวโลก็ใส่ได้นะครับล้อ เจ็ดร้อย ซี ก็ใส่ได้นะฮะล้อยี่สิบหกนี่ใส่แล้วหล่อมากนะครับเท่มากนะได้ทั้งหล่อได้ทั้งสบายโอเค ซึ่ง detail นะครับเรื่องของรายละเอียดก็คือตัวนี้วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียม heat treat นะครับขึ้นรูปโดยการทำความร้อนนะฮะแล้วก็ clamp ตรงกลางนี่จับ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับผมส่วน ท่อขนาด ยี่สิบสองจุดสอง มาตรฐานทั่วไปเลยนะครับผม back sweep นะครับตัวนี้อยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะครับยกนะครับอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Nitto KT Bar นะครับ มีทั้งหมดสองสีสีเงินกับสีดำนะครับผมราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็เราจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เค ที เหมือนกันแต่ว่าเป็น เค ที รุ่นอัปเกรดนะอันนี้นะครับเป็น เค ที แปดร้อย นะครับผมซึ่ง หลายคนก็จะเห็นข้อแตกต่างนะครับระหว่างตัวนี้กับเจ้า Nitto KT Bar เมื่อสักครู่นะตัวนี้นะครับไม่ใช่งาน Nitto นะครับเป็นของ Magic Component เลยก็คือของ Crumb ผลิตเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ข้อพิเศษเป็นอะไรนะคือตัวนี้เป็นอัปเกรดเวอร์ชันนะครับผมก็คือตัวนี้ จะมีความกว้างมากกว่านะครับผมนะฮะ เค ที เมื่อสักครู่นะครับ ความกว้างของแฮนด์เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลนะฮะ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ แปดร้อย มิลเลยนะครับผม ซึ่งกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ความยกเนี่ยยกเท่ากัน ยก สี่สิบ มิลเท่ากันนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีก สอง อย่างแล้วกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของ back sweep นะ ซึ่งตัวนี้มันจะมี back sweep อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะครับผม น้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ clamp ตรงกลางเป็น ยี่สิบสองจุดสอง นะครับ ซึ่งอันเนี้ยท่อมันจะเป็น ยี่สิบสองจุดสอง ทั้งเส้นเลยนะครับ ตรงกลางจับ stem ก็เป็น ยี่สิบสองจุดสอง ซึ่งอันเนี้ยเขาแนะนำใส่กับพวก slingshot stem นะครับ ซึ่ง slingshot stem คือเป็น stem ที่มันเป็นจุดสองจุดจับนะครับ เป็นตัว V อย่างนี้นะ ซึ่งมันสามารถจับได้นะครับ เพราะว่าเป็น ยี่สิบสองจุดสอง ทั้งเส้นเลย หรือจะใช้ stem บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็ได้นะครับผมสั้นๆที่เป็น ยี่สิบสองจุดสอง นะ พวกนี้ก็สวย แล้วก็วัสดุนะครับ ตัวนี้จะเป็น chromoly ซึ่งน้ำหนักเนี่ยก็จะหนักกว่าตัว Nitto เค ที นะครับ เพราะว่า Nitto เค ที เป็นอลูนะครับ ซึ่งหนักกว่ากันเยอะนะ แต่สีนะครับ เรื่องของสีก็จะเป็นสีออก metallic gray แบบนี้เลยด้านๆนะครับ ซึ่งสวยมากๆครับผมตัวนี้ สำหรับใครอยากได้ feel แบบดิบๆหน่อยนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจมาก ราคาก็อยู่เท่ากันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะ ใช่ครับ ราคาก็จะอยู่อ่า สี่พันห้าร้อย บาทนะผมสำหรับเจ้าตัว Hand เค ที แปดร้อย นะฮะ พร้อมจำหน่ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว แฮนด์ เค ที Bar นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆอาจจะหายสงสัยกันนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาแฮนด์อยู่นะครับผม ก็หวังว่าเจ้า เค ที Bar ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ แล้วก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม อยากให้รีวิวสินค้าตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ Peace.